ง การแสดงน้องจะพาพี่ไป ไหนคุณน้ำทิพย์ น้องจะพาพี่ล่องใต้นะคะ น้องจะพาพี่ล่องใต้ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอนุบาลหน่อยค่ะ
เด็กใต้สตอถึงอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักใครรักจริง
โอ้โห
ไม่คิดลอกกัน
สุดยอดมาแนวหวานๆนะคะ
ไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไร อยาก
ยิ้มก็หวานเนี่ย
อยู่ที่ข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือเธอลองจับมือ
เสียดายไม่ซื้อที่ทำแล้วก็ไม่ได้แต่งชุดด้วย
น้องจะพาพี่ลง
อ้าว
ไปเที่ยวทะเล
จ้า
นั่งเรือลง
โอ้โห สุดยอดสุดยอด ใส่เอวเลยไง
ใส่ตรงกันหน่อยเลยลูก
ด้วยกัน
เต็มที่เลย
เที่ยวงานชักปลาสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว้าวว้าว
อ่า
ใส่เอวใส่เอว
คุณน้ำทิพย์ให้กำลังใจอยู่เนี่ยมองคุณน้ำทิพย์เหลือบมองก็ได้เลย อ่า
มาลำบ้างมาลำบ้าง โอ้โห สวยงาม
คุณครู
ไม่ธรรมดานะคะอนุบาล2ปีนี้นะ
มีแต่ของดี ไหว้พระธาตุนครศรี มาจันดี กราบขอทานใคร หัววันบายบาย ไปน้ำตกกรุงชี น้องรักจริง
ได้อยู่ได้อยู่
ไปไม่ไป
ไปไม่ไปไม่
น้องจะพา
สุดยอดสุดยอด
เล เรือ น้องจะพาพี่ต้อง
ใส่เอวใส่เอว
ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปเลนั่งลุงน้องเที่ยวงานชักปลา
สุดยอดสุดยอ
ไปขอพรให้ใครสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไป ว่าโอ้ จะพาพี่ลอง ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังนอกจากพาพี่ตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนนอกจากพาพี่ไปแน่นั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรให้ใครสุขใจวัดเจดีย์ขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าโอ้ว่าโอ้
อ้าวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วแรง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  เออ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอนุบาล2หน่อยค่ะ โอ้ ฟังแล้วอยากไปทะเลเลยนะคะ
ใช่
โอ้โห มีรางวัลด้วยนะคะโอ้สุดยอดเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ถูกใจ
ลูกหลานเราในชุมชนเนาะ
ค่ะ มีใครจะให้คุณอาทิตย์ไหมคะ
นี่
วันนี้ไม่แต่งตัวมานะคะ เลยไม่ได้นะคะค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด